เนาะ
สวัสดีค่ะ ดอน แฟมิลี่ค่ะ วันนี้กินข้าวซุปมะเขือผักกระเดาหมูปิ้งนะคะ มามา เอฟ ซี กินข้าวด้วยกันค่ะ กินข้าวตอนเช้าค่ะ
เออ
อากาศหนาวหนาวเก้าโมงแล้วยังหนาวเจี๊ยบอยู่เลย วันนี้กินข้าวซุปมะเขือ หมูปิ้งผักกระเดา เข้ามาชมคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามดอน แฟมิลี่ให้หน่อยนะคะ กดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนติ้งๆให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ดอน แฟมิลี่นะคะ กินข้าวด้วยกันค่ะ เอฟ ซี ค่ะ กลับมาค่อยกิน
นะ
ขิงกลับมาค่อยกินขิงไม่กินอัน นั้นแล้วพอนะ
อืม ขมอยู่ เนาะ
อืม จุ่มมะเขือ เห็ดจางไว้ย่านหมูเค็ม
อืมพอดีแซ่บ แม่ย่างอ่ะ
อืมไม่ยากเลย กระดาษนั้น
อืม
กระดาษทิชชู่อยู่โต๊ะ
อืม ก็คือ ผักกระเดาเนาะ เนาะ มันพอแล้วเดินเลยวะผักกระเดาคมๆนะ
อืม
มักอย่างของผมของหวานก็กินละหรอ
<coughs>
หรือพอกินนะ
ผักเบิดจุอย่างนั่น มีแม่กินได้ผักหนอกกับผักอันกะหล่ำกับผักกาด
อืม
ผักกาดน้อยอัน เขาเอิ้นผักอันเอียงกวางตุ้งอะนะผักกวางตุ้งน้อยนั่น
อืม
ผักหินก็กินบ่ได้ผักชีก็กินบ่ได้
อืม พอช้างไปลองเผามา
อืม
มาคือกันเลย
อืม
โอ้ มันบนผักเล็กน้อยครับ
อืม
เขาเอิ้นผักผู้เฒ่าเนาะ ผักทุกอย่างก็คือผักจากต้นไม้ผัก
อืม มันมีผักสะแงะผักสะแงง
เรื่องผักอย่างเงี้ย หิวนะ
อืม บ่มัก
คือเกียงแยงแยกเลยนะกินไม่ได้เนาะ
อืม
พอเรากินกินมาเลย เลยถามหามัน
อืม
มันแยงนะใช่ใช่ คนก็ได้นะ คนเฮามันก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยมันเนาะ
อืม
ยุคนี้เป็นจั่งซี้ยุคนี้เป็นจั่งซี้
ทำเฮือนแล้วแล้วโต๊ะนี้สิย้ายได้บัดนี้
หึ
โต๊ะนี้ชุดนี้สิเข้าไปในเอาชุดนั้นมาแทนบัดนี้ ชุดน้อยน่ะมาแทน
เฮ็ดใหม่ติ
อืม คำห้องโถงแล้วแล้วนะ
อืม
ชุดนี้เข้าไปในเอาชุดอันนั้นเอามาแทน ว่ามันโต๊ะที่เหลือบ่เหลือซ้ำ
ว่า
อืม ตัวนึงก็สิประกอบใส่ให้พอตั้งอันโทรทัศน์พอแม่นบ่
อืม
ตัวนึงก็สิประกอบไว้ถ้าว่างกับพงกับเขานะ
เนี่ยมันพอดีเลย
ฮะ
มันพอดีเลย
อืม เบิดพอดีหอดบ่พอพุ่นล่ะ
อืม
เอ้าถ้วยคือวัดกันอยากสิมาหา
อืม
บ่มาหาจังได้โทรมาบอกเลยเด้เนาะ
อืม
บ่มาหาจังได้โทรมาบอกเลยเด้ติ
เว้ย
อีหนูอะนะ
โอ้
อยากจำได้ ตอนนี้เพิ่นกลุ้มใจเพิ่นเบิ่งในคลิปยามใดก็เออเพิ่นเบิ่งในกล้องยามใดก็ ห้องโถงบ่ไปหน้ามาหลังเพิ่นเลยกลุ้มใจเพิ่นเลยซีเรียส
บ่
ขนาดมันบ่ได้เฮ็ดนำเฮาเด้เนาะ เพิ่นเลยอารมณ์บ่จ่อย ตอนได้จัดโซฟาไว้เพิ่นอ่องต้องตั้งโทรทัศน์ไว้เพิ่นอ่องต้องนอน เพิ่นก็สิชื่นใจอยู่ดอกบัดนี้
นี่จ้างคนมาซอยหั่นแหล้วก็สิทันเนาะ เขาจะเร่งดีเนาะ เนาะ เราเป็นของมีมา เนาะ
ปูบันไดแล้วพ่อก็เหลือ ไอ้คัดป้ายอย่างเดียวที่ท่านมั้ง
มันไหนเราให้ป้าเนี่ย
อืม
พอยางเบิ่งบันไดคักเนี่ยล่ะ
มันได้หยุดบุญมาหลายเด้
ฮะ
มันได้หยุดหลาย
มัน
จะได้ซื้อเข้ากับอันนั้นได้
เขาแบบว่า
อืมแต่ว่า ในหนึ่งอยุมือแรงมืออื่นนะมือฮื้อจะไปซื้อบอกมือใดเบิกอันนั้นจะได้ไปเบิกเงินในเนี่ยเงินเฮาเอาออกมาบ่พอ เพราะว่า เฮาลืมว่าเฮาบ่ทันได้จ่ายอันค่าฌาปนกิจนะ เอาออกมาจ่ายค่าฌาปนกิจมันก็เลยเป็นขาด มันย่ำจะไปซื้อสีให้เรา จะได้เบิก เนาะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้จะไปซื้อเขา เอาจะเครื่องสอบก่อนก็ได้ มืออื่นมือฮื้อไปซื้อเขาจะเครื่องสอบเนาะ อืมแต่สองเดือนแล้วเนาะเข้าก็ได้
โดนแล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยวหมดทางญาติบ่หมดจุดโหนดจ่อมัน
เอาน้ำมากินก่อน นั่งนั่นละกิน กินนั่น นั่นอย่าลืมไปเลย คลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามดอน แฟมิลี่ค่ะ กินข้าวด้วยกันจบไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะดอน แฟมิลี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ